เพื่อนน้องเจอเห็ดอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ มันเป็นไข่ งัดดูสิ ปึ๊บ อู้เป็นตาย่านแท้ เก็บไปก่อนเหรอ มันเป็นไข่ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นไข่อะไรผ่าดูสิ พิสูจน์ซาก
เดี๋ยวค่อยพิสูจน์
เหรอ เอาไปก่อน <laughs> มันใช่เห็ดเหรอ
สิบ่เห็ดอยู่เด้อ เป็นจั่งซี้ไหม <laughs> เดี๋ยวก็บาน
ใส่ตะกร้าไว้ก่อน เอาไปดูก่อน เพื่อนๆมาดูเห็ดผึ้งขมนะคะ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย แต่ว่าน้องโดนฝน นี่นะคะ เอาเธอตัดขาหน่อย ตัดขา ปันกัน <laughs> นี่ อุ้ยสะออน สะออน สะออน อยากได้เห็ดละโงก แต่มาเจอเห็ดขมค่ะเพื่อนๆ อึบ อุ้ย เละ เดี๋ยวไปดูอีกค่ะ เดี๋ยวไปดูอีก นี่ เพื่อนๆดูดอกนี้ นี่นะคะ โอ้โห ไหนดูสิ ดอกใหญ่มาก ยังไม่หมดนะคะ มีอีก โอ้ ขาดหมด อือ อือ เอา <laughs> ทั้งฉีกทั้งขาด ดอกใหญ่มากเลยค่ะ เอาหาอีก หาอีก
มีอีก นี่
ฮะ ไหน
นี่
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
โอ้โห
อืม
ขายังไง
เต็ม ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้ว ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ไปต่อ ไปต่อ เพื่อนๆมาดูเห็ดขมจุนี้นะคะ มาดูเห็ดขมจุนี้ ไหน นี่ โอ้โห
อืม
ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ดูดูดู
ใหญ่ๆไซส์จัมโบ้
เสียดายโดนฝน
โดนฝนกับว่าเป็นหยัง
ว้าว
บ่ทันแก่
อึบ อึบ อึบ
อืม
สะออน มีกี่ดอกเนี่ย ไหน
นับหลง
ไหนอันหงายท้องให้ดูหน่อย อืม ดูเพื่อนๆ จุเดียวนะคะ นี่ ยังไม่หมด
เก็บเก็บ
โอ้ย
เก็บ
สวยสวย เก็บไม่ได้มือไม่ว่าง สวยงามมากเลยค่ะ จะมาดูเห็ดละโงกืได้แต่เห็ดขม
อ ม
อุ้ยสวยสวย ไหนเหลืออีกหนึ่งดอก นี่นะคะ โดนฝน แต่ก็ถือว่ายังยังไม่เละเท่าไหร่ เพื่อนๆน้องเจออีกแล้วค่ะ กำลังจะกลับแล้วนะคะ เต็มตาแล้วเนาะ ประมาณเดินประมาณสองชั่วโมง นี่นะคะ เอามาเก็บออกให้หน่อย เร็ว ดูเห็ดผึ้งดอกนี้ค่ะ ผึ้งขม สองดอก <laughs> บอกให้มาเก็บให้ก็ไม่มา นี่นะคะ เก็บเองก็ได้ อึ๊บ นี่
มา
เอาตัดขา หนึ่งดอก สองดอกน้อย อุ้ยดูดอกนี้เพื่อนๆ ออก หาทางออกไม่ได้ <laughs> โอ้ อุ้ย ขาด เอา เสียงอะไร เอาเอาออกในสภาพสวยๆ ห้ามหัก <laughs> ห้ามหัก
มันโดนหนีบ
ว้าว เพื่อนๆ ดูฝ่ามือ เดี๋ยว นี่ค่ะ ใหญ่กว่าดอกดาวเรืองน้องอีก ดอกเดียวเต็มตะกร้า เต็มกระต้า อุ้ย ดอกนี้สวย ไปเอามาจากไหน
ไข่เป็ด
เอา เอาไป เอาทำไมไม่เอา เต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกเดียวเต็มเลย น้องกำลังจะกลับแล้วนะคะ ไปไปค่ะ ไปต่อไปต่อ